นี่ nontok ยังอยู่ที่ ไอ ดี เซิร์ฟทดลองนะครับ คลิปนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย จอหมุนจอเคว้งไปเลย ก็เราจะมาต่อกันที่ daimax Melmetal นะครับ ก็คลิปที่แล้ว เราอธิบาย skill ไปแล้วเนาะ เลเวล daimax up อันนี้เรา up ไม่ได้ ไม่มีของนะครับ ส่วน skill daimax เราให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกทีก็ได้ สร้าง damage เพิ่มเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับ จากค่าสูงสุด อันนี้นะ เป็น skill daimax นะ ใช้แล้วจะโจมตีต่อเนื่อง ได้นะครับ แล้วก็ skill ธรรมดา ก็ไม่ค่อยแตกต่างจากของเดิมนะครับ เพราะมันเป็น daimax ใช่ไหม ไม่ใช่ไอ resonance skill Z ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนของไอร่าง master เลย แต่จะต่างกันที่ว่ามันเพียวลมมากเลยฮะ มันหุ่นดีมากเลยอะขอบอก แล้วก็อาวุธของมันจากคราวที่แล้วที่เราว่าอาวุธดาวนะ ไหนล่ะ นี่ มันบอกว่าเพิ่มกิกะแม็กใช่ไหมอ่ะ อันนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็น daimax นะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่าเป็น daimax แล้วมันจะดีขึ้นไหมอันดับแรกเราก็ใส่เปลี่ยนอาวุธไปก่อน แล้วค่อยไปลองกันเนาะอ่ะ พอถอดอาวุธแล้วไม่ผอมนะเห็นไหมอ้วนปึกเลยนะใส่เข้าไปปั๊บไม่ผอมนะครับ <laughs> ใส่อาวุธแล้วมันถึงจะผอมนะ อันนี้ทีมเราเท่าไหร่แสนกว่า เราก็ไปดูกันเลย อันนี้ธาตุดินธาตุหิน เราค่อนข้างชนะธาตุเนาะ นี้ห่างเยอะห่างเยอะ เอาที่ธาตุน้ำแล้วกันเนาะ ก็ยังห่างอยู่ดีเนาะอ่ะลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ก็สำหรับลำดับออก skill ก็ดูจากคลิปกันก่อนได้นะครับ ออกคล้ายๆกัน อ่านี่เราได้โล่ daimax ด้วยนะอันดับแรกเราก็ออกอันนี้ skill ไฟฟ้าก่อนปั๊บ ก็จัดจ้านนะครับสำหรับ skill ไฟฟ้านี่นะเป็น skill หมู่ นี้เราก็มาตีเราก็ buff ปั๊บ นะเลือดเราจะไม่ค่อยลด นี้ skill daimax เราเกือบเต็มแล้วเห็นนะ เราก็ตีนี้ก่อนปั๊บ อันนี้อาวุธกระป๋องนะ ออก skill Z ไปเลยอ่ะเราได้นี่นี่ skill daimax ลองใช้สิ ปั๊บ ไม่ค่อยแรงนะครับได้คิดตามเลือดนะครับ แต่ ulti เนี่ยไว้ใจได้เลย น่าจะเก็บ ulti มาใช้ตรงนี้เนาะ เราก็ออก skill ไฟฟ้าออก skill Z ไปเลยดีกว่า ปั๊บ นี่เราก็ใช้ skill daimax ปั๊บแล้วเราก็จะตีต่อเนื่องได้อีกทีหนึ่งเห็นนะ เราก็ buff อันนี้ปึ๊บ เพื่อที่เราจะได้ถึกขึ้นอีก อึดถึกทนนาน เราก็ ulti เลยปั๊บตีไม่เข้านะครับ ulti เราตีไม่เข้า <laughs> เอาเดี๋ยวไปลองอาวุธมาดูนะ เอาที่บวกหกเหมือนกันนะ เราจะเพียวลมครับ ใส่อาวุธมานะบวกหก เอออันนี้บวกหก ใส่เข้าไปปั๊บ อ่าใส่แล้วเพียวลมเลยนะครับ skill ต่างกันไหม ก็ไม่ต่างนะครับ ใส่แล้ว skill ไม่ต่างแต่ผล ของมันเนี่ยไอที่ว่า กิกาแม็กก็คือจะเปลี่ยนร่างนี่นะ นะก็คือเปลี่ยนร่างของมันนี่แหละ แค่นั้นครับสามารถเปลี่ยนร่างได้แค่นั้น ก็ต้องเป็น daimax นะถึงจะเปลี่ยนร่างได้ ถ้าเป็น ร่าง master ธรรมดาก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้ไม่ได้นะต้อง daimax นะครับ พอจะเข้าใจเนาะ อ่าด่านนี้ไหม อ่าใช่ใช่ใช่ อันนี้คือค่าพลังเราเท่าเดิมนะเราแค่เปลี่ยน ไอ้นี่เฉยๆ อาวุธ สำหรับคุณสมบัติ skill ดูได้ในร่าง master นะโอ้โห แรงขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย นะแรงขึ้นเยอะเลยครับ โอ้แรงว่ะ เราลอง ulti แบบไม่ buff เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราใช้ skill daimax ได้ ปั๊บ ไม่ลดนะครับ ulti เข้าไป ปั๊บโอ้ย <laughs> โอ้ยค่าได้ใช้ skill daimax ได้อีก ไฟฟ้าจักเข้าไป buff ก่อนเรากลัวตาย อ่าถึกเอาเรื่องครับถึกเอาเรื่อง เราโดน ulti มันไม่ตายแล้วเห็นไหม ถึกเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเทียบกับอาวุธกระป๋องเมื่อกี้ อันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวลองอีกทีเนาะ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะผลของอาวุธ เนี่ยมันขึ้นปลดปล่อย skill ปลดปล่อย skill ใช่ป่ะ แล้วก็มี buff เพิ่มโจมตีเพิ่ม damage เพิ่ม speed เราออก skill ไฟฟ้าเราไม่ได้ออก skill Z นะ แล้วก็ตี skill เหล็ก สร้าง damage สองครั้ง มันน่าจะเป็น damage สองสายนะผมว่า skill เหล็กปั๊บเข้าไป อ่า skill Z โอเคครับ skill daimax คิดตามเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ นี่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมันได้เท่านี้นะ เราก็ ulti ด้วย ulti ปั๊บ มัน buff ซะแล้ว ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป buff ก่อนเราจะได้อึดๆเนี่ยเราโดน ulti แล้วเราไม่ตายแล้วนะเห็นนะ แต่ถ้าเราใช้กระป๋องอะเราซีมันกองดองเลยนะ ที่เห็นในคลิปในรอบที่แล้วนะ เนี่ยได้เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดตามเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดป้องกันนะครับ คิดตามเลือดเลย นี้เราลองอาวุธ ที่ข้ามขั้นไปอีกอันนะ ลองมาใช้อาวุธดาว อาวุธดาว skill skill ของอาวุธมันอะ ก็จะเพิ่ม เอ ที เค นะ อ่า จะเพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ เอส พี ซี นะครับ นะเข้าไปดูกัน นี่นะอลังการ ก็นี้ โจมตีศัตรูหมู่ เพิ่ม ห้าสิบ damage skill ให้ตัวเอง อ่าให้เพื่อนในทีมธาตุเหล็กของเราและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลด damage ได้รับ damage สะท้อน ก็คือถ้าโดนตีแล้วมันสะท้อนเป็น เอ ที เค นะกายภาพ ปั๊บ เนี่ยมันก็โดนสะท้อนเห็นไหมเลือดมันจะลดแล้วก็มาอันนี้ อ่า เพิ่ม ผล Armor Protection หมายถึงเกราะนะที่มันวิบวับวิบวับใช่ไหม ในหนึ่ง turn ก็คือจะโดน damage ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะ อันนี้นะ เป็น buff ให้ถึกกันแหละ damage แรงเท่าไหร่ก็จะลดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับ แล้วก็ อ่า เพิ่มผลรวมแสง ก็คือไอ้ big buff เนี่ยนะ ที่เราดูในคลิป master นะ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้รับบาดเจ็บจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค และก็ speed ด้วยนะครับ แล้วก็เปิด buff ก่อน ป้าบ พอโดนตีแล้วอ่าเพิ่ม speed ครับ เพิ่มโจมตี เห็นนะ แล้วก็ออก skill Z ไปเลย ป้าบ skill ได้ไหมคิดตามเลือด ป้าบ เสร็จแล้วก็ออก skill ไฟฟ้า ลด damage ก่อน โอ้แรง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  เสร็จแล้วก็มาออก skill buff เพื่อที่เราจะได้ถึกๆนะ นี่นะ ดู speed สองเก้า เอ ที เค ห้าหมื่น เอ พี ซี สามหมื่น พอ buff แล้วปั๊บ เป็นเท่าไหร่ ต้องดูตอนโดนตีแล้วเนาะ นี่ พอโดนตีแล้วขึ้นมาแล้วเห็นไหม ก็คือมันยิ่งรับมันยิ่งไอเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมมันทับซ้อนได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูแหละ เลี้ยงไว้ก่อน ไม่บาดเจ็บครับ ไม่โดนตี <laughs> แต่เพิ่มถาวรนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะโดนลดผลนี้ได้ไหม ต้องหาไอ้ตัวที่มันล้างบัฟได้นะ ยิ่งโดนตียิ่งเก่งครับ ตัวนี้นะ ก็คือปั้นปั้นให้ถึกเลยครับ เร็วกว่าถึก ยิ่งโดนยิ่งเก่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ เราลองขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึง อ่ะ อันนี้ธาตุดิน ลองขยับขึ้นไปอีกนิดนึง สีฟ้าเราไม่มีผลกับม่อนธาตุดินนะ ต้องไม่ลืมนะครับ และไอ้ที่มันสะท้อนอะสะท้อนเป็นธาตุไฟฟ้านะ เห็นนะ มันจะขึ้นไม่มีผล อันที่เกาะมาลดเห็นไหม อันนี้มันเป็นธาตุมังกร เราก็เปิดรับเข้าไปอีกปั๊บ เท่าไหร่แล้ว สามสี่ เราเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ อ่าเลี้ยงไม่ได้ เป็นเท่าไหร่ อ่า สามสี่ท่าเริ่ม ก็คือเพิ่มรอบเดียวนะครับ ไม่ได้ทับซ้อนนะ เดี๋ยวลองดูกัน สองเจ็ด เปิดไฟฟ้าก่อนป้าบ นะสองเจ็ดอยู่นะเพราะเรายังไม่ได้เปิด buff นั่นนะ เปิด buff ปั๊บ สองเก้าแล้ว สามสี่แล้วเหมือนมันจะทับซ้อนได้เลยเนาะ ใช่ไหม เราตีให้มันตายไปก่อนตัว เดี๋ยวเราจะตาย เท่าไหร่แล้ว เอาสามหกทับซ้อนนี่หว่า ทับซ้อนได้นี่หว่า เอาไปอีกตัวปั๊บ อันนี้สามหกก็คือ มันต้องบาดเจ็บนะครับก็คือโดน damage อะ มันถึงจะเพิ่มนะครับ อ่าอันนี้มันล้าง buff นะ ใช่ไหมเมื่อกี้มันล้าง buff ใช่ไหม มันสามสี่อยู่นะ อ่าตายไปแล้ว <laughs> มัวแต่ลอง เอาเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ดูดิมันทับซ้อนไหม แต่เหมือนมันจะทับซ้อนได้เนาะ พอโดนล้างก็โดนล้างทีละชั้นหรือเปล่า อาซิกาดนี่มันล้าง buff ได้ไง แต่ทำไมเรามีฮิวเลือดด้วย เปิด skill ปั๊บ สองเก้าแล้วนะ เปิดปั๊บเข้าไป เท่าไหร่แล้ว สามหก มันตีไม่เผื่อให้เรานับเลยเนาะ เลี้ยงไว้ก่อนอ๋อว่าจะเลี้ยงไว้หน่อย สามหกแล้วเหลือสามสี่ เหลือสามหก อ้าวผมงงนะเนี่ยเดี๋ยวสามสี่หรือสามหก งงกันแล้วเนี่ย เหลือสามสี่ อันนี้มันก็ไม่ได้บอกว่าโจมตีได้อีกครั้งเนาะ เปิด buff ก่อนเปิด buff ก่อน ปั๊บ เนี่ยมันโดนสะท้อนนะเห็นไหม เปิด buff อีก เท่าไหร่แล้ว หรือสามหนึ่ง แป๊บนึงนะเปิดอีกเครื่องก่อน ได้เวลาตีบอสครับไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นี่เราก็เอาให้มันตายไปกลัวก่อนนะ ป๊าบ เท่าไหร่แล้ว สามสาม เอาให้ตายไปตวง ไปสิ อ้าว เราตายซะก่อน ไม่ทัน ไม่ทัน ก็พอเห็นภาพกันเนาะ สำหรับ daimax ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองเป็นทีม ไม่ได้ลองเป็นทีมให้ดูเลยเนาะ แป๊บนึงนะครับ ล็อกอินก่อน อีกสองเครื่องครับ <laughs> ตีบอสอีกสองเครื่อง แป๊บนึงนะครับ ใส่ทีมเราก็ต้องใส่ม่อนเหล็กเข้าไปใช่ไหม ม่อนเหล็ก ม่อนเหล็ก มีเหล็กไหม อ่า เหล็กหนึ่งตัว กับนี่เหล็กอีกหนึ่งตัว มีเหล็กตัวอื่นอีกไหม เดี๋ยวเลื่อนหาดูมีเหล็กตัวอื่นอีกไหม ตัวนี้เหล็กไหม อันนี้ผี ผี เอาสองตัวนี้เนี่ยเนาะ หินเลย เอาสองตัวนี้แหละ โอเค ไปกัน เราไปตีที่ธาตุดินเลยเนาะ เราแพ้ธาตุด้วย อ่ะ ที่ ที่เก่า ที่เดิมเราครับ ก็คือมันจะบัฟให้มอนในทีมเรานะ skill ไฟฟ้าเนี่ยใช่ไหม ให้ในทีมฝ่ายเรานะครับ เห็นไหม มันก็จะถึกขึ้น นี่เราก็ตี fairy ปั๊บ ตีไม่เข้า แล้วเราก็ buff อีกทีนึง เพื่อนเราก็จะถึกไปด้วยนะครับ นี่เรา buff อีก เพิ่มป้องกันเข้าไป ก็จะถึกคูณสองคูณสามคูณสี่เลยนะ <laughs> แล้วก็ตีธาตุเหล็กเข้าไป ปั๊บ เสียดายตัวนี้มันจะตายแล้วนะ ไอตัว buff เราเนี่ย skill สวยอยู่นะ ulti เอา fairy เข้าไปตี ก็ถึกเอาเรื่องอยู่นะ ตายซะแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วครับ เอา skill ไฟฟ้า ให้เราถึกเข้าไปอีก ให้เราถึกเข้าไปอีก เนี่ยได้ผลวิบวับวิบวับเห็นไหม เนี่ย จะเป็นแสงไม่เป็นเม็ดสีทองนะ skill Z ปั๊บ สองสี่ กับหนึ่งสามโดดลด speed เปิดปั๊บ ดูเพื่อนเราสิ หนึ่งสามโดดลด speed ตรงนี้ ยังสองสี่นะครับ ก็คือว่าต้องเปิดอีก skill นะ speed ถึงจะเพิ่ม เนี่ย เปิดอันนี้นะ เนี่ยถึก อึดถึกทนนาน เนี่ยสามสามแล้ว อีกตัวละ หนึ่งเก้าเห็นไหมเพิ่มให้เพื่อนด้วยนะครับ ulti เข้าไป ตายไหม ชับ เกือบตายครับ ตีไฟรี่เข้าไป ตีเลยเข้าไปอีก อ่า พอครบทีมเราผ่านได้นะครับ <laughs> ก็คือมันไม่ถึกแค่ตัวเดียวนะ พาเพื่อนถึกด้วย พาเพื่อนแรงด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็พอเห็นภาพกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบมาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม